สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหนวดในช่อง TDEDKICK.COM วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียลูกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮอนก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮามน์ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียลูก้าซึ่งนัดนั้นนะครับมาเรียฮามน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนก้าผลคือเสมอกันไป1-1ครับผม เรามาดูในส่วนด้านสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวบลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับฮอนก้าบุกไปเยือนทางด้าน VPS วาซ่า ผลคือฮอนก้าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามน์นะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามน์นะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวบลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับมาเรียฮามน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ SJK เฮลซิงกิ ผลคือมาเรียฮามน์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ โจนาส เลวาเนน มักซิม ดูดาคอฟ ลูคัส คอฟแมน เฮนรี่ ออเรโต และเควิน เจนเซ่นครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างฮอนก้าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ตีมี่ ลาติ มิโก้ ซูมูซาโล โรบินชิส บาบาเมนซ่า และจิลี่ นิสเนนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าฮอนก้าสามารถเปิดบ้านชนะทางมาเรียฮามไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับ และผลสกอร์จะออกมาที่ฮอนก้า 1 มาเรียฮาม 0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลูริก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอซี โอลู เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ VPS วาซ่า คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลูริก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับ VPS วาซ่า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี โอลู ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี โอลู นะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี โอลู นะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลูริก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับ เอซี โอลู บุกไปเยือนทางด้าน QPS ผลคือ เอซี โอลู บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง VPS วาซ่า นะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่าง VPS วาซ่า นะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลูริก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับ VPS วาซ่า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนก้า ผลคือ VPS วาซ่า เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี โอลู นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ แดนิส ซาลาโนวิช ลิคูเซเลนเดอร์ เอนอกบันซา ไมเคิลโลเปส และออสโซลิมาต้าครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี โอลู ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง VPS วาซ่า นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ออสคารี ฟอสแมน เจสเปอร์ อินสตอม โยนัส วาเตล่า ไทเลอร์ ลีส และเซมบา ลิซ่าครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือน VPS วาซ่าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า เอซี โอลู สามารถเปิดบ้านชนะทาง VPS วาซ่าไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับ และผลสกอร์จะออกมาที่ เอซี โอลู 1 VPS วาซ่า 0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลูริก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์ตูคู คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวลีกาซึ่งนัดนั้นนะครับอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาติ ผลคืออินเตอร์ตูคูเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาตินะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาตินะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ ซึ่งนัดนั้นนะครับลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแจ PS ผลคือลาติเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ ซึ่งนัดนั้นนะครับอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ SJK เฮลซิงกิ ผลคืออินเตอร์ตูคูเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-4 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างลาตินะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ มาโคอัมบ้ากายี่ แมตตี้คิงกา อันเตเนโอเลกาโล อันเบียนอาร์มี และเควินโคอัสซูรีบินิสันครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างลาติในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าลาติสามารถเปิดบ้านชนะทางอินเตอร์ตูคูไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาติที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทางทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ลาติ 2 อินเตอร์ตูคู 1 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ TDEDKICK.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com